ฮาคุนามาทาทา ตาบเขาให้ มับ มา ไปไหนครับ2,900
สวัสดีครับ
เฮ้ย
ฟิกเกอร์ฟิกเกอร์โยก
ฟิกเลยเหรอ
อะไรอะ flicker โยก โลมันไปไหนอะ
เป็นเปล่าวะ
560 560หันแน่ บนต่อบนต่อบนต่อ ดูทรงแล้วน่าจะเลี้ยงป่าอยู่ล่างอ่ะแหละ560ทิ้งกลางให้ป่าเราไปเลย พอแล้ว
แต่การคีบช็อตเมื่อกี้
อ้าวแล้วเทลไม่มาเอาคลิปจบแล้วไปยืนทำอะไรตรงนั้นน่ะ
เดี๋ยวเทลเอ้า แล้วทำไม
อ้าวกูได้แดงเฉย
โอ้โหจะแตก
กูได้แดงเฉย <laughs>
กำลังวิ่งไป
เฮ้ย ไอ้สัสกูโดนคอ
เฮ้ยถอยมาข้างล่างได้ปะ
คืออะไรอ่ะ ทำไมกูโดนคออ่ะ
ก็ลัมเบอร์อยู่ไม่ใช่เหรอ
เอ้าไม่แล้วทำไมกูไม่กันคอวะ ไม่กูกระเด็นได้ไงอ่ะกูปาดอยู่เมื่อกี้เพื่อน
มาเดี๋ยวนะ
กูกระโดดปาดอยู่เว้ยกูกำลังปาดอยู่แล้วกูก็กระเด็นตอนกูปาดอ่ะไหนบอกกันซีซีไง
ใช่เหรอ กันซีซีไม่กันกระเด็นเหรอ
GM หลอกกูกันซีซีไม่กันกระเด็น
เดี๋ยวเราพวกมึงวิ่งกันอย่างนั้นแล้ว
GM โกหกผม
ยิวให้หนึ่งที
GM โกหกผมครับทุกคน อะไรกันครับเนี่ย อ้าว
เฮ้ย ตาย สวย
ทำอะไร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 อย่านะอย่านะอย่านะ อย่านะครับอย่านะครับ สวัสดีเทพยอน นายจะทำอะไรเทลฉัน อ้าวอยู่พรุ่งนี้ชัวร์นั่นไง เฮ้ยไปไหนอะ
จะรีบไปไหนจะรีบไปไหน
นี่หนีปาด หนีปาดโดนแพนด้าไปดีครับทรงนี้คือ ดาบแดงชิ้นแรกต้องมาแล้วเปล่าวะเพื่อน ต้องมาแล้วว่ะ ดาบแดงชิ้นแรก อากุนามาทาทา
ไหลให้เลยกันตีให้เลยู
ปั๊มต มหายวับไปกับตา
ลองปาด
หอมอร่อยในพริบตา ปับ วิเจ็บจุงอลิสคุง
ขอโทษครับพี่
อลิสคุงไม่
หนืดจัด
ไม่นะ อุ้ย ไปใจเย็นดิพี่ พี่ เบาได้เบาพี่โอ้โห เจอกัน ที่ชาติต้องการ ไม่นะอย่าบินเข้าพุ่มนี้นะเกมนี้เราจะยากตรงอันเลนนะเนี่ย คืนนี้ขึ้นไปช่วยบนก่อนขึ้นไปช่วยบนก่อนกูวิ่งตามไป
มีอันตินะ
ทันปะวะเทวหน่อยครับเทวหน่อยครับเทวหน่อยครับ
3 วิ 2 1 ปับ
มับ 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 ลงหัวแบบเต็มเต็ม
อืม
เล่นเต็มข้อล่อเต็มแข้ง แน่จริงก็บินมา
ไม่ถึง
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้โห ไม่เป็นไรเลสได้เลสได้เลสได้ซิลอยู่ล่าง ไปตรงกลางอยู่คนเดียวนี่ไปก่อนไปก่อนไปก่อนไปช่วยกลางก่อน ไม่รอด
มีโดดปะ
ไม่มีมีป่าอย่างเดียว แม่งเอ้ยเดินทาง เดินทางสวยซะด้วย
อืมไปแม่งเลย
ผมแม่งคอไกลเกินว่ะ โอ้โห
โอ้ยทีเดียว
ทีเดียวนี่แน่เฮ้ยดาบแดงกูมาแล้วดาบแดงมาแล้วปั๊บ
เฮียมานากูหมด
เฮ้ยดาบแดงมาโคตรแรงดาบแดงโคตรแรง
มานะ
อุ้ยจัดเลยทีเดียวไม่ เนี่ยเห็นป่ะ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 มันเคาะได้เห็นป่ะ
เฮ้ยมันอ๋อเออเออเห็นแล้วเห็นแล้ว เออเออเออ เฮียมานากูหมดแล้วไม่ได้แล้วอยู่ให้
ไม่นะ กูวิ่งเข้ายากกูวิ่งเข้ายากไอ้เหี้ย แค่ทางซาต้าแบบ400 IQ เออเออ เออ ปาดปาด สวยมันมีตัวที่กูต้องตัดเลือดมามีอันเลนนี่ว่าแต่อันเลนติ่มไม่เอาหรอกเอาตัดเลือด
โอ้โหมันสิงกู
ไปไหนครับ2,900
ไปนอน
ดาบเดียว2,900อ๋อเมื่อกี้เลือดมันเกินครึ่งหลอดนี่หว่ามันเลยแรง ถ้าเลือดต่ำกว่าครึ่งหลอดถึงจะแรงเพราะกูเป็นเฟริลทูธ ยอนนายอยากโดนปะ
ไปดี
ทำเลือดมันเหลือครึ่งหลอดสิ ทำเลือดมันเหลือครึ่งหลอดสิ เมื่อกี้ปาดไป 3,000 น่ะ
ตาม เนี่ย
3,000 น่ะ
แรง
อุ้ย ใจเย็นครับพี่ ฮาคุนามาทาเธอ หนีได้ปะชิบหายแล้วอเลนอย่าอเลนไม่
อ้าไอ้เหี้ยหลุด
นี่ กูได้แค่นี้ กูหมดแล้ว
ไม่หลุด
กูหมดความหวังนั่งน้ำตารินแล้ว โอ้โหซะเลย ไม่มีอันติว่ะไม่มีอันติว่ะเล่นไม่ได้แล้วเล่นไม่ได้แล้ว มาแล้วป้อมกลางแตก นี่เรากำลังโยนกันหรือนี่ไม่นะ อย่าซิวคุงไม่มีอันตินะมีอันตินะโดดเดะโดดกูดิ เฮ้ยป้อมแตกแล้วว่ะเหี้ยละ ยากละเงินเท่ากันนะตอนเนี้ย
ไม่มีตัวค้ำว่ะ
ป๊าบ เชย วิ่งเววิ่งไวจัดๆฆ่าเองเลยฆ่าเองเลย
เอ้า
เล่นต่อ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 
สามวินะครับ สามวิสามวิ
หมับเขาให้ทีเดียวสวย เฮ้ย
ขอร้องขอร้องอย่าพาเพื่อนมา
โอ้โห
หิวให้หิวให้
เฮ้ยมันฟิกอีกแล้วอ่ะมันโอ้โหฟิกแบบ ไม่แน่ แพนด้าเล่นมันสวย เลือดเกินครึ่งหลอดหรือยัง 3,200โซนาป้อมโซนาป้อมโซนาป้อมไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว เฮ้ย เล่นแม่งไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วนะ
ขอ
กูไม่ไหวกับมึงแล้วนะ
เน้นเน้น
แต่กูอะไม่ไหวกับป้อมเหมือนกันเฮ้ยสวย
ยังมีโล่มีโล่
เจอกันที่ทางช้างเผือกรีแป๊บตอนแรกว่าจะออกของโยนโยนไม่ได้ละอยู่ที่เกมก็ตึงเฉยเลย ออกของธรรมดาก่อน ตอนนี้ ได้เสื้อฟ้าแล้วครับ ไม่มีโดดมีสโลว์ปะ ถอยถอยถอยกันถอยกันไม่เฮ้ย จะเล่นก็ได้แล้วแต่
มา
ฮาคูนามาทาทา
ขอเน้นเน้นเน้น
ตาบเขาให้ เฮ้ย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 ขอบคุณขอบคุณ
ล้าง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 
จะปาดกูทำไมจะเล่นกูทำไมล่ะเพื่อน ปาด แล้วโคตรเจ็บเลยแล้วกูกลับบ้านอยู่แล้วด้วย ฝากด้วยที่เหลือ
เฮ้ย
มาหน่อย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  อันตีลงอุ้ยเจ็บ
ฮิวให้ฮิวฮิวฮิวสวยสวย
โอ้ เชี่ยเลือดมึง นรกเกินว่ะ
น่าอร่อยไง
มึงโดนฟิลเดอร์ซันตายเนี่ย ปั๊บ ตายเลยอย่าจมบ่ออลิส
เอ้า พ่อ
จมบ่ออลิสตาย ปั๊บ ทาคูนามาทาทายอมไม่มีแล้วยอมไม่มีไอ้นี่แล้วยอมไม่มีฟิกเกอร์สวย เอาป้อมมันสหายแพนด้ามานี่ ไม่ป้อมขวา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  <coughs> สวยนับสวยนับสวยนับ ตอนนี้กูไม่ออกตัดเลือดดีกว่า ซิลแม่งตึงว่ะ อูเลียวแบนต้องมาละ เปิดทำไมนะ โอ้โห
โอ้โห
ซ้อนอยู่
สวย โดนสอง
โดนไปดิครับ สวยแพนด้า ปาดนรกแตก
เฮ้ยโหเมาส์ที่มันลากไม่ไป
ดูดเกาะ เฮ้ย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  อยู่นิ่งๆนั่นน้องนะสวย ดูด เฮ้ยทำบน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 ปล่อยอันนี้ไปปล่อยนี้ไป เอาป้อมมัน มึงกลับไปมึงกลับไปนี่กูเพิ่งเห็นเลือดมึงไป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 
ถอยได้ถอยเลยเหลือมาคนเดียวละ
โอเค เฮ้ย
อืมสวยสวย
ป้าบเขาให้เฮ้ย
โอ้โห
จะหนีไปไหน
ไอ้กูใส่ให้กูใส่ให้
จะหนีไปไหน
ถึงว่า
โอ้เลือดไม่ลดเลยนะ เชี่ย
ไม่ต้องถอยต้องถอยวะ
มันไม่ตาย เมื่อกี้ยังไม่มีนี่ดาบม่วง นี่เพิ่งมา เพิ่งมีดาบม่วงนี่ตุยโอ้ยอนแรงว่ะ
อืมตายแล้วยอน
สวย น่าจะจบได้นะ อย่าเพิ่งแหลมเยอะรอเล่นมังกรก็ได้มั้ง หมับเข้าให้ หมับ เล่นตรงไหนวะ เฮ้ย หมับเข้าให้ กัน CC ตอนปาดท่า1แล้วก็ base damage skill 1แรงขึ้นต้องออกพวกเป็นริวทูธอะไรที่มันแบบมีพลังโจมตีเพื่อมาให้ skill มันแรงขึ้นอย่างเพลินเลยมาหลอดคุง